มาเริ่มต้นข้อนี้กันก่อนลูก ข้อนี้โจทย์เป็นอะไร เป็นสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเนาะ เขียนไว้หน่อยแล้วกัน สมการเชิงเส้น ตัวแปรเดียว มสองเนาะ <coughs> อ่ะ จากโจทย์ข้อนี้นะครับลูกเราจะเห็นว่ามันมีตัวที่เป็นตัวส่วน ทีนี้ถ้าเห็นเราเห็นเป็นตัวส่วนแบบนี้ ข้อแนะนำคือเราทำตัวส่วนให้มันหายไปก่อน แล้ววิธีทำตัวส่วนให้หายไปอย่างง่ายที่สุดคือเพิ่มตัวคูณเข้ามา ก็เพิ่มตัวคูณที่มันเป็นตัวเดียวกันกับตัวส่วน หรือตัวที่มันตัดกันได้เนี่ยแหละลูก เราจะทำให้มันสามารถตัดออกไปได้เลย แต่ว่าปัญหาคือเวลาเราเพิ่ม ไม่ใช่ปัญหาสิ เงื่อนไขคือเวลาเราเพิ่ม ฝั่งใดฝั่งหนึ่งต้องเพิ่มฝั่งตรงข้ามด้วย ในที่นี้เราต้องการจะเพิ่มตัวที่ทำให้สามหายไป เพิ่มสามเลยง่าย อ่ะ ใส่วงเล็บไว้หน่อย เวลาเพิ่มเพิ่มทั้งหมดนะครับ เวลาเพิ่ม เวลาเพิ่มตัวคูณ เพิ่มคูณทุกพจน์นะลูก เพิ่มคูณทั้งหมด อ่ะ ในที่นี้เราจะเพิ่มสาม อ่ะ เพิ่มคูณด้วยสาม อ่ะ ใส่ไว้หน้าวงเล็บแบบนี้เลย เอ่อ เลข สิบหก เอ็กซ์ ก็คูณสามไปด้วย อ่ะ คูณสาม ใส่เหมือนกันได้ไหมอ่ะ ใส่เป็นวงเล็บ นี่ เก๋ๆเหมือนกัน อ่ะ อยู่หน้าวงเล็บ กลายเป็น สาม คูณ วงเล็บ สอง เอ็กซ์ ลบ เศษ x บวก ยี่สิบเจ็ด ส่วน สาม เท่ากับ สาม คูณ สิบหก เอ็กซ์ เรียบร้อย ฝั่งซ้ายนี่ง่าย แล้วก็คูณกันมาก่อนได้เลย อ่ะ ทีนี้พอมันเป็นแบบนี้ปั๊บ เกิดอะไรขึ้น มันอยู่นอกวงเล็บ แล้วมีเครื่องหมายอยู่ด้านในวงเล็บ เราจะต้องใช้การคูณกระจายเข้าไปก่อน โดยการเอาสามเนี่ยมาคูณกับพจน์นี้ แล้วก็เอาสามไปคูณกับพจน์นี้ด้วย อ่ะ ในที่นี้ครูคูณพจน์แรกก่อนนะ พจน์แรกคือ สาม คูณ สอง เอ็กซ์ สาม คูณ สอง เอ็กซ์ ใส่วงเล็บไว้หน่อยเนาะ แล้วก็มาลบด้วย สาม คูณด้วยเนี่ยทั้งหมดเนี่ย สาม คูณด้วยครูใส่เป็นวงเล็บนะ สาม คูณด้วย x บวก ยี่สิบเจ็ด ส่วนด้วย สาม ใส่วงเล็บปีกกาครอบตัวนี้ไว้หน่อย จะได้ดูแตกต่าง เท่ากับฝั่งนี้จะเป็น สาม คูณ สิบหก ครูคูณเลยได้ไหม สาม คูณ สิบหก เลยได้ไหม เป็น สี่สิบแปด เนาะ สาม หก สิบแปด สี่สิบแปด x อ่ะ ไม่รอช้า คราวนี้เรามาทำทีละพจน์ทีละกลุ่ม อันแรกเลยนี่ สาม สอง เป็น หก x ตัวนี้ง่าย เครื่องหมายลบ ตามมาก่อนเลย เครื่องหมายลบ แล้วก็ตรงนี้แหละลูกที่มันตัดได้ คือนี่สาม นี่สามตัดสามนี่ เห็นไหม ส่วนหายไปแล้ว ส่วนหายไปแล้ว เหลืออะไรล่ะ เหลือวงเล็บ x บวกยี่สิบเจ็ด ใส่วงเล็บไปก่อนนะ มันยังเป็นวงเล็บอยู่นะ x บวกยี่สิบเจ็ด เราจะซีซัวเอาวงเล็บออกบ่ได้เด้อ เท่ากับ สี่สิบแปด x อ่ะ <coughs> ไอ้ตรงนี้แหละลูก ไอ้ตัววงเล็บนี่แหละ อาจจะเป็นตัวปัญหาเราเหมือนกัน ตัววงเล็บเนี่ยแหละครับ การมีวงเล็บหมายความว่าไงในทางคณิตศาสตร์ มีวงเล็บหมายความว่าคุณต้องทำในวงเล็บก่อนจ้า แล้วทำไงอ่ะ x บวกยี่สิบเจ็ด <laughs> ทำบ่ได้ ทำบ่ได้ ทำไม่ได้เลย x บวกยี่สิบเจ็ด ไม่ได้ หาอะไรไม่ได้เลย นอกจากบวกทิ้งไว้อย่างเงี้ย แล้วทำไงถึงจะไปต่อได้ เอาวงเล็บออกก่อน เอาวงเล็บออกก่อนถึงจะไปต่อได้ เอาออกไงวะ เอาออกไปเลย แต่มีเงื่อนไขการเอาออกไปเลยว่า ถ้าพจน์ข้างหน้า ถ้าหน้าพจน์มันเนี่ย ติดเครื่องหมายลบอยู่ ตัวเครื่องหมายเนี่ย ตัวเครื่องหมายเนี่ยจะต้องกลับด้านเครื่องหมาย ในที่นี้มันเป็นบวกอยู่ มันจะต้องเปลี่ยนเป็นลบ ก็ไม่มีอะไร หก x ลบก็ลบเหมือนเดิม ก็เป็นเอาวงเล็บออกไปเหลือ x เครื่องหมายบวกเปลี่ยนเป็นลบด้วย ยี่สิบเจ็ด นี่บวกเปลี่ยนเป็นลบแล้วนะ ตามเงื่อนไขนะครับ เท่ากับฝั่งขวายังนิ่งๆเหมือนเดิม สี่สิบแปด x ยังไม่ได้ทำอะไรนิ่งไว้ คราวนี้ละง่ายแล้ว ทำจากซ้ายไปขวาได้แล้ว ไม่มีวงเล็บ ไม่มีอะไรมาคั่นแล้ว ไม่มีการบังคับให้ทำอะไรก่อนแล้ว เราก็ทำจากซ้ายไปขวาเลย หก x ลบ x เหลือ ห้า x แล้วก็ลบยี่สิบเจ็ด ดึงมา ฝั่งขวา นิ่งไว้ สี่สิบแปด x ดูเพื่อนก่อน นิ่งไว้ นิ่งไว้ ยังไม่ได้ทำอะไร ตอนนี้เริ่มทำได้แล้ว <coughs> คราวนี้เราจะเห็นว่าตัวแปรเนี่ยมันอยู่คนละฝั่งกัน ตัวแปรอยู่ทั้งฝั่งนี้ ตัวแปรอยู่ทั้งฝั่งนี้ อยู่ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาเลย เราจะย้ายจากฝั่งซ้ายฝั่งฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนี่ยไปหากัน ในที่นี้เราจะย้ายจากฝั่งขวาไปหาฝั่งซ้าย แล้วก็ย้ายตัวที่จะต้องเอาออกจากตัวแปรก็คือตัวเลขยี่สิบเจ็ดเนี่ย ย้ายไปด้านขวาแทน อ่ะ ในที่นี้ฝั่งขวาที่ไม่ได้ย้ายไปไหน อ่ะ ขอโทษ ฝั่งซ้ายที่ไม่ได้ย้ายไปไหนก็คือ ห้า x คงไว้ แล้วก็ สี่สิบแปด x คุณติดลบอยู่ เอ่อ คุณติดบวกอยู่ใช่ไหม ตรงเนี้ยมันเป็นบวกอยู่ ย้ายมาจะต้องเปลี่ยนเป็นจำนวนตรงกันข้าม ก็จะกลายเป็นลบด้วย สี่สิบแปด x ส่วนเลขยี่สิบเจ็ด นี่ ยังไงล่ะ ติดลบอยู่ นี่ ติดลบอยู่ ย้ายไปก็จะต้องเป็นบวกยี่สิบเจ็ด บวกยี่สิบเจ็ด เราก็ไม่ต้องเขียนอะไร เขียนแค่ยี่สิบเจ็ด พอ ไม่มี x ไม่มีอะไรทั้งนั้นเป็นจำนวน จบแล้ว ตัวแปรอยู่ฝั่งเดียวกันแล้ว สบาย อ่ะ ห้า x ลบ สี่สิบแปด x ออกมาเป็น ลบ สี่สิบสาม x เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด อ่ะคราวนี้หน้าที่ของเราก็คือแค่ดึงตัวเลขออกจากตัวแปรแล้วย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งไปจัดการตัวเลขฝั่งโน้น ตอนนี้เราจะเห็นว่า สี่สิบสาม กับ x มันคูณกันอยู่ใช่ไหมลูก พอย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งมันจะกลายเป็นหาร อ่ะ ฝั่งนี้ก็จะเหลือ x ย้ายไปฝั่งนี้ก็จะกลายเป็น ยี่สิบเจ็ด จากคูณกลายเป็นหาร สี่สิบสาม อ่ะเครื่องหมายต่างกันติดลบ จบ ตอบแล้ว ได้แค่นี้ x เท่ากับ ลบ ยี่สิบเจ็ด ส่วน สี่สิบสาม จากสมการข้างต้นตัวเดียว เรียบร้อยจ้า